ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงเวลาของอาจารย์สมานคลองสามและพี่เล็กบางยี่ขันฮะอย่างที่บอกเซียนจริงพระแท้นะครับคุณผู้ชมพลาดโอกาสนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีคุณ
ครับสวัสดีครับพี่เล็กครับ
ครับคุณกบครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ
สวัสดี ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเช่นกันครับ
ครับผมนะฮะ
ครับผมก็พบกันทุกวันพุธนะครับกับรายการสดนะ
ครับ
อะไร
ครับผมกับอาจารย์สมานคลองสามนะครับมา
ครับ
พบกับแฟนรายการเช่นเดิมนะครับแล้วก็
ครับผม
ที่ผ่านมานะครับ
ครับผม
หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์จอบเล็กนะครับสองพิมพ์ที่ผ่านมา
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ครับผม
นะครับยังพอจำกันได้อยู่นะครับผมนะครับวันนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งพิมพ์
ครับ อีกหนึ่งพิมพ์
อีกหนึ่ง
นะครับ
นะครับนะฮะ
จำได้มาก
ครับ
นะครับได้ความรู้มากนะครับจำได้น้อยก็ได้ความรู้น้อย
ครับ ครับผมฮะ
นะครับแต่ก็อาจารย์กบก็ยังสามารถไปดูที่รีรันอะไรได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับนะฮะแต่อาจารย์สมานนี่อธิบายนี่
นะครับ
คุณผู้ชมฟังแบบรู้เลยเป็นพระเลย
ครับผมครับผม
นะครับวันนี้มีอะไรนำเสนอครับอาจารย์
นะครับ ครับ
วันนี้เป็นเหรียญจอบ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกเหรียญอีกพิมพ์หนึ่ง
ครับผม
อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ
นะฮะอันนี้เป็นพิมพ์เท้ากระดกเป็นพิมพ์3ละ
ครับพิมพ์เป็นพิมพ์สามแล้วนี่ครับนี่ครับ
พิมพ์ 3 เป็นพิมพ์ที่3นะครับความนิยมของนักเล่นพระเนี่ยให้เป็นพิมพ์ที่3 ครับ
ครับผม
ครับผม
นี่ครับ
นี่ครับ
เป็นพิมพ์ที่3นะฮะ พิมพ์เท้ากระดกเนี่ยก็ตามชื่อเลยตามชื่อนะครับตามชื่อเท้าของท่านที่
ครับ
เท้าซ้ายที่อยู่ด้านล่างเนี่ย เท้าก็จะหงายขึ้น
ครับ
หงายขึ้นแล้วนิ้วเท้าก็จะกระดกขึ้นไป
อืม
แล้วก็ที่ฝ่าเท้าเนี่ยที่ใต้เท้านะที่หงายขึ้นมาเนี่ยใต้หน้าแข้งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมีเนื้อเกิน
อืม
เนี่ยจะมีเนื้อเกินขึ้นมา
ครับ
องค์นี้เนี่ยเนื้อเกินหลุดไปก็มีนิดหน่อยเดี๋ยวอีกพิมพ์หนึ่งเดี๋ยวให้ดูอีกรูปหนึ่งก็จะมีเนื้อเกินที่ชัดเจน
ครับ ครับผม
นะครับที่ชัดเจนพระพิมพ์นี้มีตำหนิที่ดู มีอยู่ทั้งหมดประมาณ15ที่นะครับ
โอ้โห
วันนี้ต้องจำให้
เอาอย่างละเอียดเลยนะ
ต้อง
ดีอย่าง
ครับ
ละเอียดกันเลยนะฮะ
ละเอียดเลยนะครับนะฮะอย่างละเอียดเลยนะฮะ
นะฮะ ครับ
เอาแรกเลยนะครับ
ครับ
ที่หนึ่งดูที่ฝ่าเท้าก่อนเลยตามชื่อของเท้ากระดก
นะครับ
นะครับ นี่ครับปลายเท้าจะกระดกขึ้นนะครับจะกระดกขึ้นแล้วก็ตรงกลางเท้าซ้ายเนี่ยถ้าเดี๋ยวองค์ที่ติดชัดๆหรือเนื้อไม่หลุดเนี่ย จะมีเนื้อเกินขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกภาพหนึ่ง
นี่เห็น
ครับ
ทีหลัง
แล้วนะครับปลายเท้ากระดก
ผม
นะครับ
นะครับ
ครับ
นะฮะเป็นจุดแรกที่เป็นชื่อของท่านเราก็ต้องเอาตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่าอ๋อพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เท้ากระดกจะดูยังไงนะครับ ต่อไปเราก็มาดูจุดที่สองจุดที่สองก็คือเส้นจีวรที่หัวเข่า
ครับผม อืมนะครับ
นี่ครับ
ครับ
นี่ฮะเส้นนี้พระพิมพ์นี้เนี่ย ทั้งสามพิมพ์ที่สองพิมพ์ที่ผ่านไปเนี่ย
ที่ผ่านมา ครับ
สู้ความชัดเจนเนี่ยสู้พิมพ์เท้ากระดกไม่ได้
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
พิมพ์เท้ากระดกถ้าติดชัดๆแล้วไม่ได้ใช้นะสมบูรณ์นะ เส้นจะสวยทุกเส้น
อืม
อืม
นี่ครับ
คมชัดเลยนะครับ
เส้น คมชัดลึกมากครับเส้นบน
ต้องลึกนะครับใช่ไหมอาจารย์
ฮะเส้นบนหัวเข่าเนี่ยจะลึกต้องลึกครับ ต้องลึก เฉพาะเส้นนี้ยิ่งต้องสำคัญนะครับ
อืมโอ้ภาพนี้ก็ชัดนะเห็นชัดเลยครับ
ต้องลึกนะครับ ต้องลึกแล้วก็ดูเรามาดูที่ปลายเท้านะฮะปลายเท้าของหลวงพ่อนะครับนะฮะปลายเท้าขวาที่อยู่ข้างบนนะครับดูดิฮะ เว้าเป็น มีรอยเว้าออกไปเป็นสองทางเห็นไหมครับ
อื
นี่นะฮะทุกองค์ต้องเป็นอย่างนี้
ม
จุดนี้เป็นจุดสำคัญ
อ่าครับครับอาจารย์ครับ
คุณกบ สำคัญยังไงพอถอดออกมาแล้วเนี่ยพระองค์ไหนที่ถอดออกมาแล้วรอยเว้านี่จะหายไปนะ
ครับผม
ครับ
เนี่ยฮะรอยหางแสงแซวนะตรงนี้นะ
ครับ
นะครับ
จะหายไป นะครับถ้าเผื่อเป็นองค์จริงแล้วก็จะยังอยู่นะ
อืม
ครับผม
ครับยังติดอยู่
นะฮะนี่เห็นชัดแล้วนะฮะ
นะฮะนะ
ครับผม
ครับ ต่อมาจุดที่4จุดที่4เรามาดูที่ชายจีวร ชายจีวรที่อยู่ข้างตัว ท่านนี่ครับเส้นนี้ตรงกลางพอดี นะครับตรงกลางตรงนี้จะเป็นเส้นที่แหลมคมและชัดที่สุด
อืมครับ
นะครับทั้งหมดมีเส้นนี้ชัดที่สุด ถ้าเผื่อเส้นนี้ถ้าล่องทั้งสองข้างนี่ตื้นแล้วก็เส้นเบลอนะ
ครับ
ไม่แท้ครับ
แสดงว่าถอนมานะครับ
อืมถอดมา
แสดงว่าถอดมา
ครับผม
นะครับ นะเนี่ยจำให้ดีนะครับเส้นนี้เป็นเส้นที่เราจำเป็นต้องดูเลยนะครับ
อืมเป็นแท่งขึ้นมาเลยนะนะ
เส้นนี้
เป็นแท่งแหลมคมและสูงกว่าครับสูงกว่าทุกเส้นและชัดเจน
อืม
นะฮะถ้าของปลอมนี่ เหมือนกันหมดเลย
เสมอเสมอกันเลย
อืม
เสมอกันทุกเส้นนะครับ
ครับผมนะฮะ
ครับผม
ต่อไปเราก็มาดูที่สังคติ
ครับผม
สังกตินะครับ
สังคติของพระพิมพ์ เท้ากระดกเนี่ยสังคติค่อนข้างจะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยมันจะมีรอยบุ๋มรอยเว้าก็นิดๆหน่อยๆไม่เหมือนพิมพ์ที่สองพิมพ์ที่ผ่านมาคุณเล็กใช่ไหมฮะ
ครับผม นะครับพิมพ์แข้งติด
สองพิมพ์ที่ผ่านมาอาจจะแข้งติดกับ แข้งตรงนะจะเว้ามาก
แข้งตรงครับผม ครับผม
แต่เท้ากระดกกับเว้าน้อยนะ
ครับ
อืม
ทั้งสองข้างนะครับค่อนข้างจะเรียบร้อยครับผมกบครับ
อืม
อืม
นะค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับ ถึงจุดที่
ต่อไปเลยครับผม
6 นะจุดที่6ดูตรงหัวไหล่
อืม
ครับผม
ล่องจีวรจะลึกชัด นะครับ
อืม
ครับ
จะลึกชัดนะครับล่องแรกนะครับ
อืมครับครับ
ที่สำคัญที่สุดของเส้นจีวร ทางด้านแขนขวา คือตรงนี้
ครับ
ฮะ จีวรจะบุ๋มหายไปตรงนี้จะเป็นรอยบุ๋มเหมือนจีวรขาด นะครับต้องจำให้ดีนะจุดนี้นะครับต้องจำให้ดีเป็นหลุมทุกองค์
เป็นหลุมเป็นหลุมเลยนะครับ ครับผมเป็นตำหนิในพิมพ์เลย
อืมครับ
ตำหนิในพิมพ์
ใน ครับ
นะครับ ถ้าเผื่อของปลอมเนี่ยเขาถอดขึ้นมาหลุมนี้ก็จะหายไปหรือไม่งั้นก็แต่งพิมพ์ขึ้นมาใหม่
อาจจะไม่ลึกคม ครับผม
จะบางตื้นใช่ไหมฮะ
ก็จะไม่เห็นเลย
ครับผม
นะครับจะไม่มีเลยครับ
นะฮะ
ต่อมาจุดที่ 7
จุดที่7แล้วนะครับ
ครับ
จุดที่7จุดที่7เรามาดูตรงแขน ลำแขนนี่ครับ
แขนขวานะครับ
ลำแขนขวา ข้างในจะมีกล้ามเนื้อเห็นไหมครับผู้ชมฮะ
โอ้โหเป็นนักกล้ามเลยนะฮะ
เป็นนักกล้ามเลย
ครับ
แล้วก็ตรงกลางมีแอ่ง
อืม
นะมีแอ่งทุกองค์
ครับ
ทุกองค์แล้วก็ตรงสันของลำแขนท่อนบนเนี่ยจะมีตุ่ม 2-3 ตุ่มถ้าชัดๆจะ1 2 3
ครับ
อื
4นะครับมี
มนะครับ
สี่ตุ่ม นะครับ ครับและอีกที่หนึ่ง ข้อศอกครับ ข้อพับ อันนี้มีทุกพิมพ์
ครับ
ทุกพิมพ์กบครับไม่ว่าจะเป็น
อืมครับอาจารย์
แข้งตรงแข้งติด
แข้งตรงแข้งติดนะครับเท้ากระดก
เท้ากระดก ครับผม
นะครับ มีทุกองค์ เข้าใจว่าน่าจะถอดมาจากพิมพ์เดียวกันแล้วก็มีการติด
ครับ
แต่ง
โน่นติดนี่แต่งพิมพ์เพี้ยนไปนิดๆ
ครับผม
ครับ
หน่อยๆ
ครับ
ผม
นะครับ
ผม
เขาก็เลยมาแยกพิมพ์กันนะครับจริงๆและสมัยก่อนไม่ได้แยกนะครับ
อืม
ไม่ได้แยกนะฮะไม่ได้แยกครับ
ครับในช่วงข้อพับไปแล้วนะครับครับผม
ต่อไปเรามาดูจุดที่
จุดที่8แล้วนะครับ
ครับ
8จุดที่8นี่ครับ รอยบุ๋ม ตรงราวนมด้านขวา
อืม
นี่ฮะจุดนี้ต้องมีทุกองค์อีกอะ
อืมเกือบติดรักแร้แล้วนะฮะ
ครับผม
เกือบติดรักแร้จำไว้เลยนะครับตุ่ม1 2อันนี้ต้องจำไว้ นะครับต้องจำให้ดีนะครับ
จำไม่ได้ต้องจดด้วยนะครับคุณผู้ชม
ต้องจดนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญ นะครับเป็นจุดสำคัญนะครับ เมื่อลำตัวเราอธิบายไปหมดแล้วเนี่ยต่อไปเราก็มาดูที่ใบหน้า
ครับใบหน้า
ครับ
นะครับ
นะฮะ
จุดที่9ครับ จุดที่9เม็ดตาครับเม็ดตาขวาเห็นไหมครับ เม็ดตาขวาจะชี้ขึ้นนะครับนี่ครับจะชี้ขึ้นแล้วมาติดกับขอบตาด้านบน
อืม
นะครับเห็นไหมฮะติดกับขอบตาด้านบน เบ้าตาของด้านขวาเนี่ยจะเว้าลึกลงไปกว่าด้านซ้าย
อืมครับ
ครับ
นะฮะเบ้าตาจะใหญ่กว่านะคุณกบนะ
ครับผมอาจารย์
ครับผมแล้วก็ลึกด้วย นะ
อืม
ด้านซ้ายเบ้าตากับตื้นนะ
ครับ
ครับ
เม็ดตาจะกลมๆนะค่อนข้างกลมจะตื้น นะครับ ต่อมาเราก็มาดูจุดที่
จุดที่10 แล้วนะครับ
ครับ
10 นะฮะจุดที่10จุดที่10มาดูที่โหนกแก้ม
คุณผู้ชมครับ
นะ โหนกแก้มขวาจะสูงเด่นเห็นไหมครับ
ครับ
นะฮะโหนกแก้มซ้ายจะต่ำกว่าเหมือนกับทุกพิมพ์ที่ผ่านมาที่อธิบายนะคุณเล็กนะ
ครับ อันนี้จะชัดเหมือนแข้งตรงนะครับ
เหมือนแข้งตรงแข้งตรง
แข้งตรงครับผม
หูขวา นะครับอ้าวโทษหูซ้ายหูซ้ายดูนะฮะ
หูซ้ายครับ ครับ
จะเล็กและสั้น นะงอโค้งกว่า หูขวา แต่ว่าสั้น และต่ำกว่านะครับ
อืมครับ
ปลายหูเนี่ยไปเชื่อมติดกับขอบด้านใน นะครับดูฮะสังเกตดูให้ดีการสังเกตพิมพ์พระเนี่ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยต้องจำให้ได้
ครับผม
รายละเอียดนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ
รายละเอียดครับรายละเอียดต้องจำให้ได้นะครับ
นะครับผมนะนี่คุณผู้ชมจำให้แม่นนะครับ
ครับครับ ฮะ
ครับผมต่อไป
เมื่อกี้ตอบ
จุดที่11 ครับ
10 11นะฮะ
11จุดที่11จุดที่11ก็
ใบหู
อธิบายรวมไปแล้ว
ครับผมจุดที่เป็นจุดที่12เลยครับ
นะรวมไปแล้วจุด 11 ครับครับที่ 12เรามาดูที่คาง
ครับผม
ดูที่คางครับ
ครับผมดูที่คางนะครับ
คางของพระพิมพ์เท้ากระดกไม่เหมือนกับพิมพ์อื่นนะ
อืม
ครับไม่เหมือนกับพิมพ์อื่นคางจะยื่นออกมามากๆเลย
ครับ ครับผม
นะคางจะยื่นแหลมออกมามากๆเลยแล้วก็ตรงปากเนี่ยจะยุบบุ๋มลงไป
อืม
นะครับ
ครับ
บุ๋มลงไปเหมือนคนแก่ที่ไม่มีฟัน
ครับผม
มองเห็นภาพเลยฮะ
เหมือนคนแก่ที่ไม่มีฟันคือพิมพ์นี้เนี่ย
<laughs> เห็นภาพเลยนะครับ
หน้าเนี่ยทำได้เหมือนหลวงพ่อมาก
ครับผม
นะหลวงพ่อในรูปหลวงพ่อก็ปากก็หมุมบุ้ม ยุบลงไปอย่างนี้ไม่มีฟัน
อืม
นะครับไม่มีฟัน
ครับผมนะฮะ
ฮะ
ต่อไป13ได้ไหมครับ
ค่ะแล้วก็จมู
อ๋อครับผม
กเนี่ยเขาจะสูงเด่น กว่าพิมพ์อื่น หน้ากว่าพิมพ์อื่น
อืม
จริงๆแล้วผมเคยได้นะเคยได้จมูกแหลมมาก พระพิมพ์นี้นะจมูก
อืม
ครับ
แหลมเด่นชัด นะครับเด่นชัดกว่าพิมพ์อื่นพิมพ์อื่นยังจมูกแบนลงไปบางทีก็จมูกโตบ้างแต่พิมพ์เท้ากระดกเนี่ยจมูกจะแหลมนะ
อืม
ดั้งจมูกจะเด่นชัดเลยนะครับ
ครับผม
นะฮะ
13ครับ
13ครับเรามาดู ที่เส้นขอบ ของพระนี่ครับเริ่มจากแต่ หัวไหล่ขึ้นไปนะครับขึ้นมาถึงด้านบนแล้วก็ลงมาจนถึงหัวไหล่ ด้านซ้ายและขวา
ครับผม
นะครับ จะคมชัดนะฮะดูสิครับจะเป็นเส้นคมชัด กว่าทุกพิมพ์ครับ
อืม
นะฮะจะเป็นเส้นคมชัดกว่าทุกพิมพ์
เป็นเส้นขึ้นมาเลยนะครับ
ฮะเป็นเส้นขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวมีอีกรูปหนึ่ง <coughs> ขอโทษมีอีกรูปหนึ่งก็จะเป็นเส้นเหมือนกันนะครับ
อืมครับ
ครับ
นะฮะถ้าเผื่อบางองค์เนี่ยที่ติดไม่ชัดหรือพระไม่ค่อยชัดเจนก็จะเห็นเส้นบ้างแต่ก็ไม่ชัดเจนมากนะ
ครับผม
ครับผม
ครับผม ครับ
จุดที่14เลยครับ
จุดที่14 จุดที่14ใต้ศอก
ครับ
ทั้งสองข้างครับนี่ครับ
ใต้ข้อศอกครับ
ใต้ศอกนะครับ
ใต้ศอกทั้งสองข้าง
เดี๋ยวนะฮะลงมาหน่อยนะครับ
ลงมาข้างล่าง
ตรงนี้เนี่ย ครับลงมานี่แหละครับตรงนี้จะลึกมากครับ
ครับ
จะลึกมากครับทั้งสองข้างเวลาเขาดูพระเกแท้เนี่ย
อืม
ต้องดูจุดนี้เป็นสำคัญอีกจุดหนึ่ง นะครับต้องลึกลงไปเหมือนกับคุณกบว่า
ครับผม
ตอนทำหุ่นเทียนเนี่ยเอาพระไปวางที่พื้นนะที่แผ่น
ครับ ครับ ใช่ครับเอา
ครับ
นะ
มาแปะเอาไว้นะครับ
มาแปะเอาไว้ถึงได้คมลึกขนาดนี้นะครับ
ครับผม
ครับ
พอถอดออกมาแล้วสองข้างเนี่ยจะตื้น
อืม
ไม่ลึกชัดเหมือนของจริง นะครับ
ต้องดูส่วนที่ลึกที่สุดนะครับ
ครับผมแล้วใต้ศอกด้านขวาในแอ่งนี้นะครับจุดนี้สำคัญมาก
อ่า
อืมครับอาจารย์
นะสำคัญมาก
จุดนี้ไม่ มีที่ตำราไหนบอกไว้นะครับ
ครับไม่มีตำราไหนบอก
อันนี้ผมเชื่อได้เลยนะครับยังไม่มีตำราไหนบอกครับ
ฮะ ครับผมนี่ครับ
สำคัญนะครับ
ถ้าองค์ติดชัดติดครบถ้วนนะอันนี้เราพูดถึงติดครบถ้วนนะครับ
ครับ
ดูฮะ ใครจะว่ายังไงไม่ทราบผมว่าเหมือนต้นไม้นะ
ครับ
เหมือนต้นไม้นี่ครับอยู่ข้างใน
อืม
ถ้าติดชัดจริงๆนะครับมีทุกองค์
อืมครับผม
ครับ วันนั้นผมเคยดูของ <coughs> ท่านชเวงศักดิ์ทองสลวย
ครับผม
นะท่านเอามาให้ดู ท้ากระดกเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ผมบอกอ๋อท้ากระดกแท้แน่นอน
อืม
แท้แน่นอนเขาบอกอ้าวอาจารย์ดูไงแท้ อ้าว ท่านดูสิครับ ดูนี่ใต้ข้อศอกด้านขวาเหมือนมีต้นไม้พอบอกเท่านั้นเองท่านส่องดูโอ้จริงๆจริงๆครับอ้อ
ครับผม อ๋อถึงบางอ้อเลยนะถึง
ครับผม
จริงๆครับ ครับ
ครับ
นะฮะ
นะครับผม
จุดสุดท้ายครับ
จุดต่อไปเป็นจุดที่15
จุดที่ 15
ครับผม
นะครับ
ครับ
จุดที่15จุดนี้สำคัญอีกเหมือนกัน
ครับผมนะฮะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมจุดนี้เป็นจุดที่ ชี้ขาดได้
ครับผม
ว่าแท้หรือไม่แท้เหรียญจะแท้ยังไงนะคือเนื้อเกิน
อ่านะครับ
ที่เป็นตุ่มขึ้นมานะครับเป็นตุ่มขึ้นมาลักษณะนี้
ครับ
นะครับ จะเป็นคล้ายลูกส้มหรือผิวมะกรูด
ครับผม
นะครับ
ผิวจะขรุขระนะครับไม่เรียบตึง
คุขาท่านก็ หลับตานึกเอาแล้วกันว่า
ครับ
ผิวมะกรูดเป็นยังไง
ครับผม
ครับผมนะฮะ
นะครับ ที่ปูดขึ้นมาเนี่ยเนื่องจาก เนื่องจากหุ่นเทียนหรือหุ่นขี้ผึ้งแตกนะครับ
ครับ ฮะ
พอแตก ก็จะปูดขึ้นมา
อืม
พอปูดขึ้นมาพอเทโลหะลงไปเนี่ยพอปูดขึ้นมาเสร็จพอห่อด้วยดินยังไม่เทโลหะนะพอห่อด้วยดินดินก็จะปนทรายละเอียดละเอียดใช่ไหมคุณกบ
ครับผมฮะ ครับผมครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็จะไปทิ่มกับหุ่นขี้ผึ้ง จะเป็นหลุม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 อย่างนี้ ครับเป็นหลุมหลุมเล็กๆอย่างนี้ครับ
อื มนี่ต้องมีทุกองค์นะฮะ
เมื่อ มีถ้าไม่ทุกองค์
ออกไปทุกองค์นะครับ
ไม่ทุกองค์รอยแตกของหุ่นเนี่ยไม่ตรงกันทุกองค์
ครับผม
อืม
แต่ว่า มีตรงไหนต้องเป็นรอยอย่างนี้
ต้องเป็นคล้ายๆผิวส้ม
ต้องเป็นแบบ
ครับครับต้องเป็นลูกส้มอย่างนี้ครับ
ผิวส้ม ครับผม
ครับถึงจะเรียกว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ย ชี้ขาดได้เลย
ครับ
ครับสมัยนี้เนี่ยของการของปลอมของฝีมือเนี่ยได้พัฒนาก็
ครับ
สามารถทำด้วยดินไทย
วิวัฒนาการมาเรื่อย
ฮะ
เหมือนกันนะครับ
ๆครับผม
คืออาจจะเกิดจากการตรงนี้นะครับผมสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการสำรอกเทียนเพราะ
ครับ
ครับผม
เขา ปากขี้วัวไปแล้วเนี่ยเขาต้องมาอุ่นเพื่อให้เทียนข้างในสำรอกออกมานะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ
บางองค์เนี่ยก็อาจจะเกิดเบ้าทะลุขึ้นมาเนี่ยก็
เบ้าทะลุใช่ใช่
ทำให้เกิดจุดขึ้นมาอย่างนี้ฮะ
ครับครับก็อาจเป็นได้ครับ
ยัง มี
เพราะจุดนี้มันเป็นจุดที่บางฮะ
ครับผม
อ๋อครับผม
ครับ ฮะ
อาจจะมีเทียนค้างอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
สำรอกมา
ฮะ
แล้วก็พอเท
ไม่หมด
ครับ
ลงไปก็เลยเป็นเม็ดใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
อ๋อครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับผม
ครับมาดูอีกองค์เปรียบเทียบกัน
ครับผม
นะครับ เปรียบเทียบกัน
นะครับผมนะฮะ
เหลือ 3 นาที เนี่ยเปรียบเทียบกันเห็นไหมครับ
อ๋อนะฮะ
ครับ
จะดูว่ามีเหมือนกัน ทุกจุดนะครับผม
ฮะ ทุกจุด
แต่องค์นี้บางจุดจะค่อนข้างคมชัดมาก
อืม
นะครับ
เห็นไหมครับนี่ครับที่ผมว่า
ฝ่าเท้าครับตรงฝ่าเท้า
ฝ่าเท้าเมื่อกี้เนี่ยองค์เมื่อสักครู่เนี่ยฝ่าเท้าเนี่ยหลุดไปพวกเนื้อเกินนี่นะครับตรงนี้หลุดไปอันนี้ชัดเจน
ครับผม
ชัดเจนที่ให้ดูองค์เมื่อกี้เพราะว่าตรงซอกนี้เขาชัดกว่าแต่องค์นี้ก็มีนิดหน่อยนะแต่พอดีมีเนื้อแตกขึ้นมาตรงนี้ซะ
อืมครับ
นะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะคุณกบครับ
ครับผมชัดเจนเลยครับอาจารย์
มีนะครับชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับนี่ฮะ นี่ครับแล้วตรงหัวเข่าเหมือนกันตรงเท้าเหมือนกันตรงปลายเท้าขวาเหมือนกัน
ครับมีหางซางแซวแซงแซว
องค์นี้จะคมมากตรงนี้จะ
นะฮะมีหางแสงแซว
เหมือนกันนะฮะ
นี่จะ
นะครับเรามาดูตรงแขนตรงแขนข้อพับเป็นหลุมนะครับ
ครับผม
เรามาดูตรงสันแขนมีตุ่มเหมือนกัน
ครับผม
นะครับเหมือนกันกับองค์เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ตรงราวนมก็ยุบเหมือนกัน
ครับผมนะ
นะครับแล้วเรามาดูตรง จีวร เส้นทางด้านขวาทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายตรงกลาง
ซ้าย ครับผม
ครับขึ้นเป็นแท่งเหมือนกัน
อืม
เป็นแท่งเหมือนกัน
ครับผม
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 นะครับนะนี่เป็นสิ่งที่ถ้าแท้แล้วก็จะเหมือนกัน
รอยบุ๋มแค่ตรงแขนซ้ายก็มีเหมือนกัน
นะครับ ถ้าจะเหมือนกันขอดูข้างหน้านิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเวลาจะหมดนะครับดูด้านหน้านิดนึง
ครับใบหน้านะครับ
เอาละด้านนี่ครับใบหน้าดูตาครับ เหมือนกันเปรียบเลย
ครับผม
นะครับตาทางด้านขวาเนี่ยเบ้าตาจะลึกแล้วเม็ดตาก็จะชี้ขึ้นไปติดกับขอบตาด้านบน
ครับเหมือนตาคนจีนนะแล้วผมคิดนะฮะ
<laughs> มันตาคนจีนนะ
เหมือนตาคนจีน
นะฮะ ครับ
ครับผม
ได้ก็จะลึกกว่านะครับนะฮะแล้วเบ้าตาซ้ายก็
ครับ
จะตื้นนะฮะจะตื้นกว่านะ
ครับ
ครับผม
ครับและเม็ดตาก็กลม
ใบหูครับ
นะฮะ ดูปากครับปากก็คางยื่นออกมาแล้วก็ยุบลงไป นะครับเหมือนคนแก่
ครับเหมือนผู้เฒ่าใจดีอย่างเงี้ยฮะ
ผู้เฒ่าใจดีครับผู้เฒ่าใจดีอ้าวเมื่อกี้นี่บอกเส้นที่ขอบใช่ไหม
<laughs> ครับผม
ครับผม
เห็นไหมครับเส้นที่ขอบจากหัวไหล่ขึ้นไปครับนี่ครับนี่ครับ
เหมือนกันเป๊ะเลย
นี่ครับ จะมีเส้นคมน่าจะเป็นการแกะแม่พิมพ์นะ
ครับผม
แกะแม่พิมพ์เส้นจะคม
ฮะ
นะครับ
นะฮะ
อืม
คือพระหลวงพ่อเงินเนี่ยหรือพระรูปหล่อเนี่ย จะต้องมีความคม
ครับผม
ครับ
ความคมในตัวเหมือนกับเมื่อคราวก่อนนู้นเมื่อปีที่แล้วที่เราคุยเรื่องหลวงพ่อไปร
ครับ
นะ
ฮะ
ต้องคมชัดนะครับต้องคมชัดพอของปลอมถอดออกมาก็จะตื้น
ครับ อืม
อืม
พอตื้นก็ไม่แท้นะครับ
ไม่แท้นะครับ
ครับ
ไม่แท้ครับ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติหนึ่งนะฮะที่ทาง
ครับ
ครับ
รายการได้นำเสนอให้คุณผู้ชมนะฮะซึ่งอาจารย์สมานของตาไม่มีปิดเลยแม้แต่นิดเดียว
ครับผม ใช่ครับผม
ครับไม่มีปิด
นะครับใครรับชมและสนใจดีๆนี่เป็นพระเลยนะ
เป็นพระเลยครับ
หลวงพ่อเงินนี่เป็นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม
จุดสำคัญสำคัญนี่บอกหมดเลยนะครับ
บอกหมดเลยแล้วก็เราต้องแยกพิมพ์ให้เป็นซะก่อน
ใช่ครับ
ครับผม
ขั้นแรกนะครับมี
ครับ
ครับผม
4แบบ
ฮะ
นะ
ครับ
เราพอเราแยก4แบบปุ๊บ
ครับ
เราก็จะรู้ว่าอ๋อแบบนี้มีตำหนิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ฮะ
ครับผม
ก็พยายามดูเดี๋ยวคุณกบก็จะทบทวนเปิด
ครับผม ครับ
ทบทวนไปเรื่อยๆนะครับ
ฮะ
ครับผม
นะฮะแล้วก็จะทบทวน
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องทบทวนอยู่ตลอดครับ
ใช่ครับผม
ทบทวนอยู่ตลอดถ้าท่าน คุณกบอาจจะบอกว่าพรุ่งนี้นะ
ครับผม
ผมจะเปิดทบทวนเรื่องหลวงพ่อเงินพิมพ์ จอบเล็กนะครับ
ครับผม นะฮะ
พิมพ์แข้งชิด
ครับผม
นะครับ
ฮะ
คุณก็เตรียมไว้นะครับเตรียมไว้เอาพิมพ์แข้งชิดมา
ครับ
ครับ
ฮะ
เอามาที่มีอยู่เอามาดู
ครับ
นะครับพอผม
ครับ มาเทียบ
บอกปุ๊บยกขึ้นมาดูไม่มีก็ไม่แท้แล้ว
ครับถือว่ามี
นะครับ
อืมครับ
ประโยชน์มากนะฮะการให้รู้พิมพ์3พิมพ์นี่นะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ฮะ
มีประโยชน์นะครับเพราะบางคนเนี่ยก็เหมือนกันนะดูไงนะฮะ
เหมือนกันดูไม่ออกดูไม่ออก
ใช่ครับ จริงๆเขาไม่บอกกันหรอกครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะส่วนมากเซียนเขาจะรู้กันเขาจะรู้
เพราะว่าพวกนี้เรา
ครับผมครับผม
กันเอง นะฮะ
แยกเอกลักษณ์ของแต่ละพิมพ์ได้เราก็จะรู้ว่า
ครับ
พิมพ์นั้นแท้หรือไม่แท้
ใช่ครับ
ใช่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 
นะครับ อย่างพิมพ์แข้งตรงเนี่ยมีเอกลักษณ์ยังไงนะครับ
ครับ
ต้อง
พิมพ์แข้งติดมีจุด
ฮะ
รู้พิมพ์ก่อน
สำคัญตรงไหนนะ
ครับ
ไม่ว่าพระสมเด็จหรือว่าพระผงสุพรรณหรือว่าพระอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
ต้องรู้พิมพ์ว่ามีกี่พิมพ์และมาอย่างไงก่อนนะครับ
ใช่ครับ ครับผมนะ
ครับผม
ถึงจะรู้ครับ
นี่แหละครับถือว่าสุดยอดมากๆที่การนำเสนอสิ่งแบบนี้ขึ้นมาเป็นสาระที่ดีและเป็นคุณความรู้องค์ความรู้ที่สำคัญมาก
อืม
นะครับท่านใดที่จะมาหาอาจารย์สมานของสามนะครับหยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับโทรเบอร์081นะครับ837
ครับ ครับ
7056
ครับ
ครับผม
081นะครับ837 7056นี่เบอร์อาจารย์สมานโดยตรงเลยนะครับ
ครับครับครับ ครับ
หรือไปพบ
โทรมาคุณยี่หวาไม่รู้เรื่องพระครับ <laughs> นะฮะรู้แต่พระใหม่พระเก่าไม่รู้นะฮะ
ครับครับ
หรือไปพบ
ถ้าอยากรู้เรื่องพระเก่านะฮะโทรหาอาจารย์สมานโดยตรง
ครับ
ครับผมไปพบ
11
นะครับ
หรือไปพัน
โมงนะ 11 โมงจะเปิดเครื่อง
ครับ
ที่พันทิพย์ก็ได้นะครับผมที่พันทิพย์ชั้น3
นะ 11 โมง หรือเราพบกันที่พัน
ครับ
งา
ทิพย์ก็ได้ครับ
มวงวานครับผมชั้น 3
ครับ
ครับผม
ครับผม
นะฮะท่านใดเห็นแล้วโอ้โหเหมือนเลยอาจารย์บอกตรงเลย
นะฮะ
นำพระขึ้นมาหาอาจารย์เลยถ้าอยู่
ได้เงินแสน
ครับผม
ไม่ไกลนะฮะได้เงินแสน
แน่นอนนะได้
ครับผม
แน่นอนครับ
หลายหลายแสนครับหลายหลายแสนครับ
ครับผม นะฮะทิ้งท้ายหน่อยครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ทิ้งท้ายก็อยากจะให้ทุกคนเล่นพระให้ถูกต้องนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็มี คนที่มีอายุเยอะแล้วนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
สมัยก่อนนี้ก็มีเงินมีทองนะครับ
ครับผม
มีเงินมีทองก็เช่าพระไว้นะครับ
ครับ
พออายุเยอะมากๆแล้วก็คิดจะออกคิดจะปล่อยนะครับก็ไม่มีพระแท้นะครับ
ครับ
อืม
ยังไง เช่าพระดูให้ดีครับดู
ครับ
ครับ
ให้พระแท้พระเหมือนสมบัตินะฮะ
ครับ
มีคุณค่าสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับผม
ครับก็อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับพระแท้นะครับเป็นสมบัติล้ำค่าเพราะเงินเราแท้ดังนั้นการเช่าวัตถุมงคลแท้
ครับ
ครับ
เป็นสมบัติภายภาคหน้ามหาอาจารย์สมานของสามไม่ผิดหวังแน่
ใช่ครับ
ครับผม
ที่พันทิพย์งานวานชั้น 3วันนี้เวลาหมดเวลานะครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคาม
ครับครับ ครับผม ครับ
อาจารย์สมานของสามพี่เล็กบางยี่ขันเราสามคนต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
พบกันพุธหน้านะฮะ
ผม
พุธหน้า
มี ครับผม
พิมพ์ ตาขีด
ตาขีดครับ
ตา
ครับ
เป็นพิมพ์
เขต
พิมพ์สุดท้ายนะครับ
สุดท้าย ครับผม
นะครับพลาด
แล้วพุธต่อไปเราก็จะสรุปเลยทั้ง4แบบ
ครับพลาดไม่ได้ครับนะ
นะครับ ครับ
ครับผมครับ
ฮะเดี๋ยวต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตามเซียนส่องพระ